นะครับส่วนต่อไปจะขอพูดถึงในเรื่องของการจัดการแก้ไข Timeline บ้างนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยการสอนของเราเนี่ยนะครับย่อมมีการผิดพลาดบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเรียนการสอนในบางเรื่องเนี่ยเรา record นานจนเป็น 10 นาที 15 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเราต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเสียเวลาโดยใช่เหตุนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะขอพูดในเรื่องของการจัดการมันนะครับ อย่างเช่น ไฟล์ Record เมื่อกี้นะครับที่ผม Record ที่เป็นโปรแกรม PPT โปรแกรม PowerPoint นะครับ แล้วก็ Record นะครับ มันมี error อยู่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมทำการ Record ปกติอยู่นะครับ แล้วก็ผมสั่ง Record ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลย ฟ้อง error ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย เราก็เลยจำเป็นจะต้องตัดในส่วนนี้ทิ้งนะครับ ผมจะย้อนกลับไปให้ดูในส่วนที่ <coughs> ทุกคนไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่าผมได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด record แล้วเนี่ยนะครับ จะมีตัวฟ้อง error ขึ้นมานะครับ จะมีตัวฟ้อง error ขึ้นมาจากไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ทีนี้เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น นะครับ เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นในชุดการสอนของเรา เราทำยังไงนะครับ ตรงนี้ขอให้พวกเราเลือกนะครับ เลื่อน ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ตรงแถบเนี่ยนะครับ ให้เป็นในส่วนที่ มันพอดีนะครับ มันความต้องการมันพอดีนะครับ อย่างเช่นผมมาถึงตรงนี้นะครับ มันยังไม่ฟ้องใช่ไหมฮะ นะครับ ผมเลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับ มันยังไม่ฟ้องใช่ไหมครับ ตรงนี้ต้องเมื่อเกิดเราทำยากเลยนะครับ เราทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ทำการซูม นะครับทำการซูมนะครับ มันก็จะขยายในส่วนของ <coughs> timeline ขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อให้เราสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย timeline ของเราเราอัดไว้เยอะมากนะครับ มันก็จะบีบ timeline การเลื่อนของเรานิดนึงเนี่ยเท่ากับการเลื่อนบางครั้ง 2 วิถึง 3 วินะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราจัดการยากนะครับ เราก็ซูมนะครับ และในทำนองเดียวกันเราก็สามารถ zoom out ก็คือกลับให้มันเป็นแบบเดิมได้นะครับ ตรงนี้จะไปถึงไหนนะครับ <coughs> เราก็เลื่อนทางด้านขวามือมานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันยังขึ้นฟ้อง error อยู่เราไม่เอานะครับ เอาละนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เราจะ <coughs> เริ่ม ดำเนินการแล้วนะครับ นะครับเราบอกว่าจะถึงแค่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยเราไม่ต้องการนะครับเราสามารถพอเราเลือกแล้วเนี่ยนะครับเราเลือกแล้วเราทำการเช็คนะครับว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการนั้นใช่หรือไม่นะครับพอเลือกเสร็จแล้วเราก็กด play นะครับเขาก็จะ play ในส่วนที่เป็น error ขึ้นไปให้ นะตรงนี้ผมจะเปิดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งมันจะหมดนะครับ เนื่องจากว่าพอเรา record ไปแล้วเนี่ยเราจะ พอมันมาถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็จะหยุดให้เรานะครับ นะครับเมื่อผมกดโอเคไปแล้วเนี่ยการ record ของเราก็จะเริ่มต้นปกติ นะครับ นะ ทีนี้ เราก็ ทำการ cut นะครับก็คือเครื่องมือตัวนี้นะครับ cut selection นะครับเมื่อเรากด cut ลองดูนะครับลองสังเกตตรงนี้นะครับเมื่อเรากด cut มันจะลบ timeline ในส่วนนั้นทิ้งไปเลยนะครับและจากนั้นเราทำอะไรได้อีกนะครับเราก็ลอง play ใหม่นะครับว่าสิ่งที่เราคัดเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน หรือมันน่าเกลียดหรือไม่นะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะ เปิดให้พวกเราดูได้นะครับโดยไม่ติดขัด นะครับ นอกจากนั้นเราทำอะไรได้อีกนะครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะแยกเฟรมนะครับก็คือ การทำงานของเราเนี่ยอาจจะยาวจนเกินไปนะครับบางครั้ง ยาวมากนะครับทำให้การเปิดในแต่ละครั้งเนี่ยมันนานจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะแยกเป็น2เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ในการแยกเฟรมนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะแยกเฟรมให้ดูนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราบอกว่า เราพูดถึงเรื่องของการ option เสร็จแล้วเราจะพูดถึงเรื่องของการ บันทึกแล้วทีนี้นะครับเราอาจจะแยกใน2ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราต้องการแล้วเนี่ยเราเลื่อนไปตำแหน่งที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับเราก็กดไปที่ split นะครับ จะสังเกตว่าไฟล์จะถูกแยกเป็น2ส่วนทันทีเลยนะครับเห็นไหมฮะทั้งหมดเลยนะครับจะถูกแยกเป็น2ส่วน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันก็ได้นะครับเราสามารถเลื่อนออกไปหรือว่าต้องการ delete นะฮะจะเลื่อน เข้ามาตรงไหนอย่างไรนะครับหรือว่าคัดออกไป delete ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถจะทำอะไรกับมันตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนขึ้นนะครับซึ่ง ถ้าถามผมเนี่ยนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยขอให้ record ให้ดีนะครับตรงนี้การจัดการตรงนี้ก็แทบจะไม่ต้องใช้ นะครับแต่เมื่อเกิดเราทำไปแล้วและเราต้องการย้อนกลับการกระทำของเราทำยังไงครับเราก็สามารถกดปุ่ม undo ได้นะครับเห็นไหมฮะมันก็จะเชื่อมต่อให้เราปกติ นะครับ จากนั้นทำอะไรได้อีกครับจากนั้นเราสามารถที่จะ up volume นะครับก็คือเพิ่มเสียงขึ้นไปนะครับ นะฮะเพิ่มเสียงขึ้นไปเห็นไหมฮะความดังของเสียงก็จะมากขึ้นนะครับและในทำนองเดียวกันก็คือ ลดเสียงกลับลงมาที่เดิมนะครับ รวมทั้งสามารถที่จะ add ตัว audio เพิ่มเติมเข้าไปได้ นะครับ <coughs> แล้วก็สามารถจะ apply smart focus ก็คือตัว zoom ตัวนี้นะครับไปไว้ให้เราได้ด้วยนะครับ นะหรือว่า ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะมีปุ่ม show storyboard นะครับเราลองกดดูนะครับ show storyboard เป็นอย่างไร show storyboard ก็คือ <coughs> เขาจะทำการ แบ่งไฟล์วิดีโอเนี่ยนะครับที่เรา record เนี่ยนะครับเป็นส่วนๆไปนะครับโดยที่1ไฟล์ก็คือเป็น1ช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของเราเนี่ยเราทำแค่1ไฟล์หรือว่า1ช็อต ต่อการทำงานแค่1เรื่องนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้2ช็อตเข้ามาร่วมกันนะครับเราก็อาจจะลากไฟล์มาเก็บไว้ในช็อตที่2นะครับตอนนี้ก็จะมีปุ่มที่ทำให้เป็นการเปลี่ยนช็อตคล้ายๆกับการตัดต่อวิดีโอทั่วๆไปนะครับก็คือการเปลี่ยนหน้า นะครับลงไปได้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ค่อนข้าง ซับซ้อนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงแนะนำว่าให้เรา record ให้ดีนะครับแล้วก็เครื่องมือพวกนี้จะได้ไม่ต้อง ไปยุ่งกับมันนะครับเราจะได้ทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็เสร็จในเวลารวดเร็ว นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการจัดการ timeline เนี่ยนะครับก็จะขอพูดแค่ส่วนสำคัญก็คือการซูม นะครับการ cut การเพิ่มลด volume แล้วก็การเพิ่มเสียงลงไปนะครับตรงนี้เนี่ยการเพิ่มเสียงเนี่ยให้ IDEA เพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คืออย่างเช่นเราอาจจะใส่เพลงบรรเลงนะครับที่มีความดังของเสียงเบาๆเนี่ยนะครับแทรกลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ ผู้เรียนเนี่ยนะครับก็มีเพลงบรรเลงคลอไปในขณะที่เราอธิบายด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ขอให้ทดลองใช้นะครับแล้วก็จะเข้าใจในส่วนของการจัดการ timeline ต่อไปนะครับ